ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ๊ะ ถอดสายน้ำเกลือแล้ว พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้ว
ไม่กลับ
โอ้โห เอ๊ะเริ่มดีเริ่มดีจ้า
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
ทำหน้ารอไงทำหน้ารอไง ทำหน้ารอไง ทำหน้ารอไง อืม อ่อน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 ทำไม ฮะ ฮะอะไร เอาอะไร เฮ้ยเออ เออ ฮะ อะไรอะไร อะไร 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 ฮะอะไร โอ้ย เชิญ จูนทำไมหนูฮะเออปานั่งก่อนนะเออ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  เออ อะไร คุยดีก่อนคุยดีก่อนคุยดีก่อน เอานมมาให้น้องหน่อยแก้ว
นี่นมอยู่นี่ชงแล้วนี่ เจ้านมมันนั่น นี่ กินดิ
FC ครับดีใจนะครับพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะครับนะ5 คืนคืนที่5อืม อืม นี่นะ
เอาอะไรไปข้างนอก
เฮ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาหมอมา
มันเหนียวเอายกไปเลยค่ะ
หมอมาหมอมา ใครทำอะไร ทำอะไร โอ้โหตัวโอ้โหพุงดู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 พุง ดูพุงครับพี่น้องดูพุง <laughs> ดูพุงนี่ดูพุง
กินบะหมี่เสร็จกินนมอีก
โอ้ยัง FC บอกให้เลิกจุ๊บได้แล้ว
มีทางร้อนค่ะ
FC บอกเลิกจุ๊บไปแล้วทำไง ฮะ FC บอกเลิกจุ๊บทำไง มาแล้ววิ่งไปมาแล้ว
คนเก่งตอนเย็น
มาแล้
อ้าวฟันปากหน่อย
ว
ไอเยอะไหมคะ อายกเสื้อแล้ว ตอนเย็นไอเยอะไหมคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เก่ง
นี่
ยกเสื้อ
แล้วคนนี้เก่งแล้วคนนี้เก่ง
อันนั่งนะอันนั่ง
คนนี้เก่งแล้วโชว์โชว์โชว์
นั่ง
เอายกเสื้อ
เปิดเสื้อโชว์
เป็นไง รู้ที่รู้ที่อยู่5 วันจะรู้ที่
เปิดเสื้อโชว์
เปิดเสื้อให้ตรวจ
เก่งแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นคนตรวจแล้ว
อยู่ 5 วัน
จากตอนแรกร้องมาก
เนี่ยค่ะ
ยังไม่ยอมไม่เอาไงนี่เริ่มดีขึ้นแล้ว
ยกเสื้อให้ตรวจ
คุ้นกันแล้วไงตอนแรกไม่คุ้นกันไม่คุ้นกันโอเค
โอเค
บายบา
ลาก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
ก่อนอ้าก่อน
ครับก่อนคร
ยิ้มหล่อัด้วยยิ้มหล่อด้วยยิ้ม
บ
ยิ้มหวานไม่ได้ติดจุกโอ้ยเอาจุกออก
หล่อ ยิ้มหล่อ
ยิ้มหน่อย
เอาจุกออก
วันนี้
กินได้ไหมคะคุณยาย
อ่านได้
กินได้เนาะ
บ๊ายบายเอ้ยอยู่ ดูหน้าที่ตอนนี้หมอมานี่ถอดเสื้อให้เลย รู้แล้วดีนะมาแรกไม่เอาเลย ตอนนี้รู้หน้าที่แล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไหนอ่ะ ไม่กลับบ้านเรานะ นี่กับพรุ่งนี้กลับบ้านเราเนาะ
แล้วหาย
พรุ่งนี้กลับบ้านเรานะหายแล้ว เด้อฟันมา เป็นภูมิแพ้ที่ครับนะ เป็นไซนัส FC ก็ คุยกับแม่แม่ก่อนเร็วคุยกับแม่แม่ก่อน แม่คิดถึงเร็วคุยกับแม่แม่ก่อนเร็ว5 คืนครับ
แม่แล้วครับดีครับ เจอโอเคไงทำมือโอเคไง
โอเคยังโอเคยัง
โอเคยัง
เปิดพุงป้าไหมอ่ะ
อ้าวให้ตรวจ
ป้าไม่ตรวจป้าไม่ได้ไป เปิดพุงป้าไม่ได้
มาตรวจอะไรให้ป้าตรวจอะไร
อะไร อ๋อ เปิดพุงป้าไม่ได้
ตรวจเอาพุง
อ๋อเปิดพุงเหรอ เอาเปิดดิเปิดดิเปิดดิ เปิดดิเปิดยังไง
พุงขยายว่ากันเอาพุงจุนกับพุงป้าขยาย
เปิดสิ เปิดดิเปิดดิ ให้หมอตรวจสิเปิดยังไง เปิดยังไงหมอตรวจเปิดยังไง
เอามาตรวจเลยดิ
เปิดยังไง เปิดเอาเปิดดิให้หมอตรวจยังไง ฮะ
โอเคไงทำมือโอเคไงโอเค
อ๋อนี่ดีครับนี่ครับดีขึ้นแล้วครับโอ้
ผ่านแล้ว
FC ตุ้ยนุยมากครับตุ้ยนุยมาก
ผ่านแล้วเอาเดี๋ยว
เออ
เอาเดี๋ยว
ฮะ
มาเติมมาเติมมา
อะไร อะไร
ทำอะไรทำอะไรป้า
ตัวอะไรทำอะไร
ตัวข้างหลัง
ตัวหลังตัวหลังเอาตัวหลังตัวไง
ที่หมอตัวข้างหลัง
ตัวยังไงตัวหลังหลังตัวยังไง
ตัวข้างหลัง
อยู่จนเป็นแล้วสิครับนี่โตขึ้นให้เป็นหมอแล้ว หมอจุน
เอามาตัวไงตัวข้างหลัง
หมอตัวไงตัวหลังตัวไง เบลตัวหลังตัวยังไง ตัวหลังตัวไง
ตัว
ตัวหลังนี้ตัวไหนตัวไง ตัวไหน ตัวยังไง นี่สิ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ FC ครับ พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาหลังทำไม หมอทำอะไรให้
หมอทำอะไรหมอทำอะไร
หมอทำอะไรให้
อะไรสิเพื่อน
ฮะ
โอ้ยอ่ะ
อายุเขา
เอา
อะไรของเขา
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
อ๋อ
ได้ไหม
ทำอะไรจับกุ้งกินเหรอกินกุ้งเหรอ หิวกุ้งเหรอ คิดถึงป๊าป่ะ หอมแก้มยังหอมแก้มก่อนเร็วหอมแก้มก่อน มาเร็ว
จุ๊บก่อน
จุ๊บยังมาจุ๊บกลับไปนะ
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนนะจุ๊บเร็ว จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บก่อนเร็ว
ก่อนเร็ว
จุ๊บยังไง
จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บยังไง
ตุ้ยหนุ่ยมากเลยพี่บวมน้ำเกลือครับ น้ำเกลือรอบไปกี่ขวด3-4 ขวด ห้าอะไรห้าอะไร ฮะ ห้าอะไร อืม อืมยืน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  ยืนดิ อะไรล่ะลูก อะไร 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 มึงกลับบ้านแล้ว มึงกลับบ้านแล้ว มึงแกล้งของป้า มันเคี้ยวมันเคี้ยว เปิดพุงป้าทำไมเอามาตัวไงตัวไง ตัวยังไงมาตัวยังไง
โอ้ย
ตัวยังไง
มาตรวจไง
อันนี้คนท้องลูกคนท้อง
มาตรวจ
ป้า
หัวใจมาตรวจหัวใจ
ป้าท้องป้าท้อง ตัวไง ตัวไงตัวไงแล้วตัวไง
เออ
ตัวดีๆสิ เป็นภูมิแพ้ลูกภูมิแพ้ฝุ่นเหรอ ไปเล่นน็อตนี้แน่ๆเลยออฟฟิศแน่ๆเลย ไปงานอ่ะ ไปงานอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ครับสิก็
เร็ว
โอ้ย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 หมอเจ็บหมอจูนเจ็บครับหมอจูนตรวจให้เหรอตรวจให้ป้าเหรอ ฮะ หมอจูนตรวจให้ป้าเหรอ ให้ป้าเหรอ ฮะ ฮะนี่ไงป้าฮะ ทำไมล่ะป้าทำไมหนูว่าไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  เฮ้ย นี่ครับหมอจุนตรวจให้สิครับมา คุณจ้ากันเลยคุณจ้ากันเร็ว คุณจ้าก่อน คุณจ้า คุณจ้าเลยคุณจ้า คุณจ้า คุณจ้า ไม่สนใจสินะ โอเคสิครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนคุย FC บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอืม อืม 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 เอาแล้วถอดเสื้อไหมกลับบ้านเหรอ โอเคบ๊ายบาย